<NYU S 1> มอ้ช <ค emp Charlie> ่างเบ้านนี้โอ้จเบ่เานเชิงนี่นะัป่าพี่น้องเดี๋ยวชีพาไปเบิ่งพอตู้เราสีอันตักป่าบุ้งว่าเราสีเอาแบบใดแต่ว่าเราว่าเราสีไปตักป่าอยู่ตามโค้งอันนี้ ไปเบิ่งว่ามันสิเป็นดได้แต่ค่อยก็บ,บ่เคยเห็นไปลองเบิ่งไปเบิ่องทำกันพี่น้องเอ้ยยหยั่มต้นว่ะเออยัมต้นพี่น้องเออแต่ว่าบัวหัวเราใส่อยู่บนใดเดี๋ยวไปเบิ่งว่าสีใดบ่บางทีเราว่าเออมีปลาคาเอาปลาอย่างนะแต่บัวหัวสีใดบ่เดี๋ยวไปเบิ่องทำกาาันะเ,เ,กเลยพี่น้อง,ง,เ,องอเออไม่พะห่มอ่ะงามยุ่งเนาะพะห่มขี้ใกล้นะ่ะ<บ> โอ้หมกข้าวเราอย่างตายเบิดอันนี้ต่างตัวใช่ไหมนกน้ำท่วมตายเบิดลบ้างอันนี้เจ้านี่ตายมาฟาร์มปีที่สองนี่ตายมากอือโอ้ข้าวนี่งามอยู่ด้วยเนาะกอบักแง่ายแบบง่เจ้าเนี่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ฮะเจ้าได้ใส่ปุ๋ยบ่ปุ๋ยอะไรเอออันนี้นะใส่ปุ๋ยบ่มันใช้ยาคาเพียเออหอมมนหอบํารุงเลยนะเอออะไย่าไอ้ลูกเฮ้ย ใส่ใส่พ่อเท่านี้มั้งแขังเนาะมีแต่ทางนี้ตัวนี้ก็ของเจ้าว่ะตายมาเขาเจ้าปีกเขาให้ให้นะเขาเจ้าเอานี้มันโอ้ปั่นเขี้ยวเลยตายบดเลยน้ำท่วมตายบดพี่น้องเอายิงอ่อนเนาะปีกก่เยี่ยนี่ก็มันท่วมอ่อแม่นเลยเออจะว่ามันลงตี๋ปีกไก่เจ้าบุรีกินจังน้อยว่ะเขาได้ตัวน้าสามเป่า ขีางอีน้าบดงนี่โอ้บังตบ่อ๋อบังนี่ตายเรียนสำลาบอยู่นี่เจาย่องไวเบิ่งอะไรอมนี่น้องไอ้บังเขานี่น้ำท่วมเจ้าเอ้ตนี่ได้กินหลายยุนี่ตายเป็นระเบียบเนาะน้วเป็นระเบียบเป็นเบอย่าขาเปียขาเนมันลน้ามาทัวตบอันนี้ดํามาตีว่านะพวกเรา ยอดเอายอดเอาโอ้โมเดิร์ดนะเครื่องยอดไฟยอดงามได้ยอดเป็นแถวนี่ยไายได้ต่อยหน้ากายละกายจะเอาเครื่องยอดค่อยีๆยยอดให้ปีนี้เขาจะเอาเครื่องจั๊กคู่เป้าว่าเลยเออเล่เปเบิร์นอูดยากันยุ่งอ๋อสุดายแต่ว่ามันตายตายหลายอยู่ดในเนาะเข้านี่เนาะยังแค่นี้เนาะแต่ว่ายังก็ยังงามอยู่นี่ ทีนี้มันขึ้นเมื่อวานม่ซื้อเต็มเมื่อไรเลยนี่อันนี้ไงโอ้หมดเลยบมดทงบมดให้เลยตัวนี้เบอกว่ามันน้ำน่มันอ่ามันก็เข้ามีเนาะแกบอกก็เข้ามีมันก็ชิดซ้อนเงาจะซื้ออือาคือปีศาจดิบมันเฮ็ดเกียร์ทัพบมดเลยพี่น้องเอ้ตายบมดตัวนี้ให้นี่หมดเลยบมดให้เลยทีนี้คือเออเขามาจกอยู่นะอ่า เอนาลวาจกตัวนี้่จอะไรของไ้ของตู้บัวใส่งแม่เท่าเนใส่เนฮะของม่เท่าเสอยู่ใส่แม่เท่าเซนนะโอ้ประย่างปลาพิกพี่น้องงามขนาดเลยอันนี้ขอบกจ้อยของไทรนาเนื้นี่มือนเจ้า นไ<ะ>ปอย่างป้าวิทย์พี่นอ้องนตะัวนัะนน้ำขนาด,นานาดโอ้ตายมดเลยพี่น้องตายบปเลยอันนี้น้ำท่วม เออนี่วะแม่นว่ตัวนี้วะไ้โนอันนี้วะอันนี้เลอ้นี่นโอ้มึกมึงบมี่ปงติบอเท่า้วโนอ้ำไหลโอนี่ถ้าไปยืนนี่ยืนรัดมันแม่ได้บอกโอ้ไหลขึ้นลเอคุณโอ้ี่ ขึ้นลเ,เลยลงเรียนป่ามันเล่นขึ้นเล่นลง,ลงนลย,ลยูนัมบุเลยอ่ะเดี๋ยวเ่อตอย่างตอนสิไดป้โอ้ค่ะค่ะอู้อนหลังล,ง,ลงขึ้นเพๆสิได้ยูหลังขึ้นเพืโอเพื่อเลยเนื้อนามึงเมือนนาเป็น ปลาใหญ่ก็มีเหรอบอมแถวนี้เขาบุได้จักหน่อยแถวอืมเนี่ยน้ำท่วมเป็นวงังอยู่ตรงไม,ม่เนาะพุดนะปอดอยืเดเต็มสีได้เข้าเป็นั่นนี่ได้น้ำอืมเลี้ยงปลาก็ออกเบิดเป็ปนั่นนี่มีแต่ปลาธรรมชาตินะเดี๋ยวมาลุ้นว่าพุทธาวสีได้ปลาอย่างนี้สิเจ้าเอ้ ปลาซิวนะพี่น้องนี่เห็นบอกโอ้ป้าป่ามันอยู่ป่า,ปาอันนี้หลากหลายอู้หูห,หูเล่นเข้าไปเดี๋ยวเน,นาะท่วมบมดเลยแถวนี้ ่เ,ววเน,น้ำไหลแคนี้คือนาธรรมดาอย,าาอยอู่แล้วปลาขึ้นลงเดี๋ยวเราแปลงเปลงต้นแปลงลีแล้วโอ้ปลาเล่นมาได้เน้หน่อยนิด ไปก่อนเจ้าครับนะไปอนเจ้าข้าสิยอ่างนันบมันมุารอ้มันหลาย้อันนี้อัดให้อยงของพเราอันนี้กะเอเออแต่ก้าเขากตตอนผู้เดียวเาค่อยผมาเศ้าหน้าแล้วคอยบริเฮอย่งคนนี้ ไปเวียยูบ้านมานอีกคเยอะเนตก็ย่บมาอีกคจุได้เลยนี่ไปใส่ตัวนันออกใส่โกลมาลวกให้นานี่สองไล่เลยสงไล่ปั๊บเลยสองไล่มันก็ได้ีันดีมันก็รประกันยเรื่องดีรับประกันิกเป็นู่แม่ ฮึแคบแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวไปเบิ้งป่าพี่น้องเลยในป่ายังไงเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันพี่น้องหาก็ขึึนมา ชุดน้ำแกงแห้งเลโอ้ได้หลายเต๋ออยู่ได้หน่เอาเลือกเมือนน้ำเลยเอาไปเลือกผู้เลยฮะโอ้ปรากฏอมือเอาตรงยาเออแกงยาต้มแกงขู้ได้หลายอยู่เนาะเพราะได้กินเนาะโอ้คับขนาดเลยเสมอกันปั๊บตาก็ได้ ไปน้องคิดน,น,นี้คสร็จจบเคลียร์พี่น้องเด้อจะเป็นนคลิปต่อไปบ๊ายบายอ่าขอบใจเด้อของฝากของตอนพร้อมอ้าขอบใจจ้าก้อนบนี้นะเอออ้อากับพี่น้องเออบันนี้นะ ມາ મુ ນ້າຈມາແว้ເຮົາກໍບໍ່ດຈັມາ